เปิดตัวป้ายใหม่นะคะสเวตเตอร์ฮู้ดโอเวอร์ไซส์ป้ายแดงเกรด A สวยๆเลยค่ะคุณพี่ โอ้โหดูตัวนี้ค่ะ หล่อๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยคุณพี่นี่ หัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ น้องภูน่ารักมาก คุณพี่ผ้าใหม่ ผ้าใหม่เกรด A โอ้โหพี่ดูดิแท้แล้วทั้งตัวเลยหน้าหลังก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะ big logo ก็มา หัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ ออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบเลยคุณพี่ค่ะปักอกมินิมอลนี่ สีสดๆเลยเพราะว่าเขาเป็นงานเกรด A นะคะ เกรด A นี่สีมันสดจริง ๆ ค่ะคุณพี่ขอคนขายอกใหญ่นะโอ้โห big logo อีกแล้วอกจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ บวกลบนะคะโอ้โหพี่สวยอะดูสกรีนค่ะ มีทั้งสีพื้นแล้วก็สกรีนรวมกันนะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ รวมกันในหนึ่งกระสอบเลยทั้งแบบซิปแบบสวมเลยค่ะ ยกกระสอบไปแล้วอย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะ ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมา สิ่งสำคัญที่สุดนะ อย่าลืมเอาไปซักรีดเก็บขุยเพื่อเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าด้วยนะ งานดีค่ะพี่มีทั้งสีพื้น มีทั้งสกรีนนะลูกค้า รวมชายรวมหญิงเลยพี่จ๋าและช่วงนี้คือขายดีมากนะ ไม่ว่าจะไลฟ์สดออนไลน์ขายในห้างลงตลาดนัดรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ ราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรกเลยนะโอ้โหพี่หล่อๆเท่ๆเลย แล้วดูลายข้างหลังค่ะนี่พี่ลายอย่างเดือดอะพวกนี้คืองานหัวผ้านะ งานที่ลูกค้าเอาไปขายราคาสูงๆได้นะ ส่วนน้ำสองหางผ้าขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยนะคะ